โอเคครับ กลับมาต่อนะครับ ก็ ไปต่อเลย
Roger.
โอ้โห มันคือ marker นะครับอันนี้
Something doesn't feel right.
โอเคครับ นี่ครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมด เราต้องทำลายมันทิ้งนะ เซตโอ้โห ขาไม่หักด้วยเนี่ย ถ้าใน ดี ซี นี่ขาหักไปแล้วนะครับ ไม่เหลือ เขาทำหมดแล้ว อ้าว มาถึงมึงจะให้กูสู้กับบอสเลย
Back for more?
ฮะ
Resident Evil six.
เฮ้ย มึงจะเฟี้ยวไปไหนวะ มึงให้เล่นตอนแรกก่อนแล้วค่อยให้เล่นเนื้อเรื่องอะนะ อ๋อ ลองเล่นไนท์ อ๋อ มึงให้เล่นเนื้อเรื่องก่อนแล้วค่อยเลือกอีกทีนึง เสร็จ โอเคอะเดี๋ยวค่อยเล่นเพิ่มพร้อมเพื่อน แค่นี้แหละสวัสดีครับ